สอนวาดการ์ตูนเต่า by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหัวก่อนค่ะ ร่างเส้นโค้งนะคะ เข้าหากันแบบนี้ จากนั้นวาดกระดองเต่าค่ะ วาดโค้งออกไปแบบนี้ค่ะ และโค้งตรงใต้หัวเต่ามาแบบนี้นะคะ จากนั้นขีดเส้นรอบคอ และตรงฐานกระดองค่ะ วาดลวดลายบนหลังเต่านะคะ จากนั้นวาดดวงตาค่ะ ตาโตๆหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็วาดปาก เติมแก้มเข้าไปนิดนึงนะคะ จากนั้นวาดขาค่ะ เต่ามีสี่ขา วันนี้เราจะทำเหมือนท่าเดินนะคะ ดูร่าเริงร่าเริงหน่อยเนาะ ก็ขาหลังก็จะเอียงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็กระดองฐานใต้กระดองเต่านะคะ โอเค แล้วก็อีกขาจะซ่อนๆอยู่ข้างล่างประมาณนี้ จากนั้นมีลวดลายใต้กระดองนิดหน่อยค่ะ และหางโผล่ออกมานิดๆ มาตัดเส้นกันค่ะ จะใช้เมจิกสีดำหรือปากกาหมึกซึมก็ได้นะคะ ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าเราสามารถปรับแต่งลายเส้นให้สมดุลกับภาพได้นะคะ จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ถมดำแค่ในส่วนของดวงตาแล้วไประบายสีต่อได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าเต่าของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ